โอ้นี่คือสโนไวท์ที่หลับตาอยู่ Oh my god <laughs> โอ้ตายเป็นตาเหลือก <laughs> สาว ฉันกลัวแล้วโดนสาปเป็นน้ำแข็งไปแล้วแล้วก็วิ่งจากไป โอ้นี่คือพลังแห่งดรีมแลนด์นั่นเหรอ ฉันเป็นพลังที่ทึ่งจริงๆ ใครเป็นคนช่วยฉันเมื่อครู่นี้ ดรีมเมอร์ท่านนี้เป็นคนช่วยคุณ ดรีมเมอร์เหรอ ในที่สุดคุณก็มา รู้สึกว่าเราเป็นฮีโร่ในเรื่องนี้ <laughs> ดรีมเมอร์ บอส <laughs> บอสคังคก <laughs> Oh my god มันคือคังคกเหรอ ฉันมองเป็นเจ้าชายกบอะเราจะเลือกบอสคังคกแล้วก็ปลาทองน้อยไปสู้นะคะเริ่มเลยย่า
Starlight. Surge
โอ้ย เออบอสคังคกช่วยชีวิตเราไว้ แล้วเหมือนว่าจะเป็นร่างปีศาจไม่ใช่ซินดี้ตัวจริง โอเค ต้องให้บอสคังคกเป็นคนนำหน้าตลอดเลย โอ้ย น่ากลัวจังเลย เหมือนมีผีตามหลังน้องอยู่ตลอดอะ <laughs> ย่า ขอบคุณที่มาช่วยชีวิตฉันนะดรีมเมอร์ ไม่ต้องเกรงใจหรอกเรียนนี่ก็ดึกมากแล้ว คุณเอาของเยอะแยะขนาดนี้ไปที่ไหน ฉันจะเอาของขนาดนี้ไปร้านค้าไม้ขีดไฟ อ๋อ คนละเรื่องกันเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ แสดงว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเป็นตำนานปะ ที่เรื่องกับไม้ขีดไฟอะไรนั่นน่ะ เออ หรือว่าไม่กลิ่นอายความมืดมิดกำลังเข้ามาแล้ว เอาล่ะระเบิดมันเลยหนูน้องหมวกแดง อ๋อ นี่ของตัวจริงอะตัวจริงต้องมาประกอบกับหมาป่านะ เมื่อกี้เป็นหนูน้องหมวกคนขายไม้ขีดไฟ มีตำนานตำนานหนึ่งเหมือนกันนะเคยได้ยินมาอยู่ แล้วก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะโอ้โหโอ้โห เหมือนจะดูว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเขามากกว่านะ เราหยุดหนูน้อยหมวกแดงได้แล้ว แต่เธอเองก็กลับมาไม่ได้แล้วใช่ไหม วิญญาณของเธอถูกผนึกไว้ในกระจกวิเศษ พลังแห่งดรีมแลนด์สามารถปลุกเธอขึ้นมาได้อีก อันนี้ก็คือการสุ่มใช่ไหม
I always wonder which is faster,
ได้น้ำมันแกงค่ะทุกคน
the escaping cowards.
ยืนยันนะคะ จากนั้นสำเร็จแล้วน้ำหมึกแดงถูกอัญเชิญออกมาแล้ว หากมีพลังอัญมณีเราสามารถอัญเชิญฮีโร่เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะ ถ้าไม่ดีแล้ว มีปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งกำลังปล่อยมลพิษบนทะเลสาบคริสตัลเทพนิยาย เราต้องไป โอ้โห ตัวใหญ่ Oh my god คือข้าวเย็นเหรอเอาได้ใช่ไหม คุณจะต้องที่ฉันต่อกรกับ monster แบบนี้เหรอ อย่าลืมล่ะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียว คุณยังมีฮีโร่ อ๋อ เอาละเราจะเลือกน้องหมวกแดงไปสู้ด้วยนะฮะ เอาแล้วน้องเขาไม่ได้มากับหมาป่าเหรอโอ้โหพลัง <gasps> Oh my god สูสีกันมากอะแบบมันดูน่ากลัว คุณปกป้องเมืองเทพนิยายสำเร็จโปรดรับรางวัล จากทะเลสาบคริสตัล ไหนดูสิ ได้มา700นะคะ วิกฤตของเมืองเทพนิยายคลี่คลายแล้ว ถือว่าภารกิจฉันสำเร็จแล้วใช่ไหม โอ้ my god เริ่มกำลังเริ่มต้นเท่านั้น โอ้ปีศาจคืออะไร ถูกความมืดมิดกัดกิน สิ่งมีชีวิตถูกครอบงำด้วยความชั่วร้าย ที่จะแพร่กระจายออกความน่ากลัวออกไป ฟังดูน่ากลัวจังฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ ค้นหาชิ้นส่วนกระจกวิเศษที่กระจัดกระจายไปที่วอส เหรอ ทั่วออสโถย <laughs> ซินดี้ที่แท้จริงเกรงว่าคงจะถูกชิ้นส่วนกระจกนั้นทำให้จิตใจชั่วร้ายไปแล้ว เข้าใจละ งั้นตอนนี้เราออกตามหาซินดี้กันเถอะ ผจญภัย อ๋อมี challenge บอสด้วยนะคะ เหมือนมี challenge แบบยิบย่อยด้วย
Surge Terrace!
โอ้ยฝั่งนั้นเขาก็มีบอสสังคกเหมือนกันนะคะเนี่ย ในที่สุดเราก็สู้สำเร็จนะ โอเค สมกับที่เป็นดรีมเมอร์เอาชนะหลอดปีศาจได้อย่างง่ายดายเลย ซะที่ไหนเพราะพวกความแข็งแกร่งของฮีโร่ต่างหาก เพื่อเป็นการขอบคุณเฟรี่ออสเตรียมของขวัญให้คุณโดยเฉพาะ นี่คือเฟรี่ออสสินะ มีอัญมณี โอเค อันนี้คือฮีโร่
Let's blow them to hell.
อ๋อก็คือต้องมีการอัพเวลมาเนาะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมที่เราได้มาเมื่อกี้ โอ้โห ตายเลย สุดยอด คือการอัปเกรดแป๊บเดียวคือแบบได้เลย